ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่อง มีชื่อแล้วนะจ๊ะวันนี้ ชื่อที่เราจะใช้ตอนนี้ก็คือ Miss พี่หมิว เป็น เอ เค เอ ใช้ไปก่อน คืออยากให้มีชื่อช่องแล้ว แต่ยังคิดไม่ออกก็เราก็ใช้ชื่อนี้ไปก่อน อนาคตจะยังไงก็ค่อยว่ากัน และใช่ค่ะ เปิดคลิปในรถแบบนี้อีกแล้ว คุณพี่เขาจะไปไหนอีกแล้วล่ะคะเนี่ย ไปค่ะ ไปด้วยกันนะคะ ไปกันครับ
ถึงแล้ว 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 ให้ทายว่าเราอยู่ที่ไหน อุ๊ย อุ๊ย เห็นหรือเปล่า ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ทองหล่อ และเรามา Donki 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 เห็นไหม ใช่จ้ะ เราจะมาบัวที่ Donki จ้ะ ตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าก่อน ปึ๊บ ทุกคน คือจริงๆอะมีธุระแถวนี้ แต่ว่า รออยู่ก็เลยมาเดิน Donki เพื่อบัว อยากกินมันหวาน ก็เลยถ่ายซะเลย คือมีธุระ แต่ยังมันยังไม่ถึงเวลานั้นไง เราก็เลยมาบัวที่นี่ซะหน่อย สาขาทองหล่อ ของเยอะดีเว้ย โห แล้วมันมีของเล่นด้วยนะ ของเล่นที่แบบ ที่ฉันอยากได้อะ วันพีซเต็มเลย ลูฟี่เต็มเลย ฟิกเกอร์เยอะมาก กันพลา นี่ ที่ทองหล่อมันมีสองชั้นเนาะ ตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้ว เดี๋ยวจะลงไป ดอยของกินข้างล่างก่อน โอ้ยคุโรมิ โอ้น่ารักว่ะ น่ารักไปหมดเลยอะ วันนี้น่าจะได้แต่ของกินอะ ไม่น่าจะได้อะไรเยอะ กำลัง หยิกตัวเองว่าห้ามซื้อของไร้สาระ ห้ามซื้อของไร้สาระเด็ดขาด เด็ดขาด เด็ดขาด เราจะไม่ซื้อของไร้สาระ เราจะไม่ซื้อของไร้สาระ อืม อันนี้ไร้สาระปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ Moisture Skin คืออะไรวะ แต่เขาบอกว่า แต่จริงๆอ่ะ ใช้ใช้มาร์กอันนี้อยู่ เรตินอลยี่ห้อเนี้ย ที่มันเป็นแพ็คอะ ใช้อยู่ รอบนี้จะไม่ซื้อเพราะมันยังไม่หมด มันมีอยู่ สองแพ็คที่บ้าน อยู่บนนี้เสียตังค์แน่ จริง เราไปข้างล่างกันดีกว่า เราไปหมดของกินเราน่าจะสะดวกมากกว่า ไป ลงไปข้างล่างกัน จุดจุด หิวปะ เหมือนหิว ถึงแล้วโหของกินเยอะจริงว่ะ ก็มันเขินนิดหน่อยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราจะไม่ลำเยอะนะ เราจะซื้อสิ่งที่เราอยากซื้อแบบไปตั้งใจซื้อเลย วันนี้จะเอามันหวานสอง แล้วก็อาจจะเอาแบบ แซลมอนอาจจะเอาซูชินี่ไงเจอแล้วมันเผาของเรา เอ่อ เอาอันไหนดีวะ เราเอาอันเล็กสองอันดีกว่า เอ๊ะหรือจะเอา มันมีสองราคา เมื่อกี้มันกี่บาทแล้ววะ ว้าย แปดสิบเก้ากับร้อยห้าสิบเก้า เอาอันเล็ก เอาเป็นอันเล็กสองอันแล้วกัน เอ่มเอาในๆเนาะ คนไทยเรา เรารู้ว่าต้องมีคนมาชอบจับ นี่ ชึบ ไปกันต่อ ปิดแล้ว ไปดูซูชิกันดีกว่ามะเขือเทศน่ากินมากเลย มะเขือเทศอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ใช่ อันเนี้ยอร่อย แต่เราจะไม่เอาของอื่น เราอย่าเพี้ยน เราเอา เราได้มันแล้ว แล้วเราก็จะเอาซูชิ เหมือนจะได้ขนมปะ โห ไปด้วยกันนะทุกคนกล้องเกิ้งไม่ได้มองละ ต้องช้อปปิ้งว่ะ ของมันเยอะอะ เลือกไม่ถูก ทำไงดี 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 อยากกินแซลมอน คือเราคงอยู่รอถึงช่วงเซลล์ไม่ได้แล้วอะ เราต้องเลือก คิดว่าหลายคนคงเคยมา Donki แล้วแหละ ซึ่งมันน่ากินมาก ทุกอย่างเลย เนื้อ เนื้อ แต่พาไปชมแบบคร่าวๆก่อนแล้วเนาะ แกล้งๆดูไป ดูลายดิ โอ้ ลายมัน ลายมันดีเกินไปอ่ะ ไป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 โซนซูชิกันดีกว่า ซูชิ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 ซาชิมิโห ทำไงอ่ะ มันเลือกไม่ได้ว่ะ มันเยอะมากอะ เลือกไงอะ เลือกไม่ได้ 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 เธอจ๋า โอ้ไข่น่ากินมาก น่ากินหมดเลยอะ นุ่นกูจะฉันจะได้อะไรไหมอะ ฉันจะได้อะไรสักอย่างกลับไปไหมนะ มาฝั่งนี้คือเบนโตะ เบนโตะเหรอ อ๋อ ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา ไม่อยากกินอะไรอะ เลือกเยอะเลือกแยะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ คลิปนี้ นี่ไก่ย่างน่ากินนะ นี่ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่อยากกินนะดิ อยากกินอะไรอะ เฮ้ยทำไมวันนี้ของน้อยจัง เออยากิโซบะ จัดไปสักหนึ่ง สักหนึ่งบทเพลง เอานี้ หรือเอานี้ เฮ้ยยากิไข่น่ากินนะดิ เอาอันนี้ หรือเอาอันนี้ เลือกไม่ได้ เอานี่แล้วกัน จบที่สิ่งนี้ ไป โห คือวันนี้มา Donki แบบรวดเร็วมาก ไม่ได้บัว ไม่ได้แพะ ไม่ได้แบบ เดินบัวเลยอะอยากเดินบัว เข้าใจป่ะเวลามาอะไรแบบเนี้ย เวลามา เวลามาอะไรแบบเนี้ย มันต้องเดินบัวถูกปะ มันต้องแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่างเงี้ย แต่อันนี้มันไม่ ไม่ได้อะ โอ้ ได้สองอย่างเอง ดีแล้ว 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 อย่าพูด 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 เดี๋ยวได้ของไร้สาระ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด เฮ้ย น่ากินปะ โอ้ฮอนก็น่ากินว่ะ อ้วนเลย ทำไงอะน่ากินอะจัดไปสักหนึ่งบทเพลง หนึ่งบทเพลงค่ะเพื่อนๆ แล้วที่จริงอะอยากดักลองไอ้นี่เว้ย อยากลองไอ้นี่ ไอ้ที่มันเป็น Whipcream แบบ วิปแบบวิปสำเร็จอะที่เขาแบบดังใน TikTok อะที่มันเป็นแบบพร้อมทานอะ ไปเราไปลองหากันตรงนู้นดีกว่าเราพอละ เราพอกันอะไรแบบนี้ละ คือจะหาเจอป่ะเพราะคราวที่แล้วมา ก็หมด ของมันไม่เข้า รอบนี้จะได้ไหมวะ รอบนี้จะได้ไหมวะทุกคนเป็นกำลังใจ เป็นให้ยังไง รอบนี้ฉันจะได้กินไหม ไม่ใช่ นัตโตะ คราวที่แล้วซื้อไปยังไม่ได้ลองเลยเอาจริง ไม่กล้ากิน กลัวอ้วก กลัวอ้วกแตก มันไม่ใช่ตรงนี้ว่ะ โซนขนม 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 ไม่ใช่ขนมสิ โซนแบบตู้เย็นอะ นู่นเจอแล้ว เจอแล้ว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  เจอแล้วครับ ช่วยกันดูดิ ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีอีกแล้วอยากกิน อยากกินอ่ะอยากลองอ่ะ โอ้ยอยากลองอ่ะ มันไม่มีของอ่ะ หอย นี่ก็ไอติม บอบอบอ ก็คือสรุปว่าวันนี้ได้สามอย่าง ไป แบบ หอยโอ้มีมัทฉะ หรือจะ มัทฉะเยอะซะด้วยแล้วช่วงนี้กำลังฮิตกินลาเต้ ชงทุกวัน ลองไหม ลองสักหน่อยไหม เออเยอะซะด้วยเลือกบัตเทิก เลือกบัตเทิกทำไง เดี๋ยวไปเลือกแป๊บ ไปได้สิ่งที่ต้องการครบหมดละ เราจะไม่เอาของไร้สาระหรือเราจะซื้อแบบไปไปปิ้งเองวะ ไม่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 นะ ฉันจะไม่ซื้ออะไรทั้งนั้น ฉันต้องอดทน ไปคิดตังค์ละไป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 ละ แต่ไม่เจอวิปอีกแล้วอ่ะ ทุกคน ใครแบบ เจอใครซื้อให้ได้ให้บอกหน่อยนะ อยากลองมากเลยอีวิปนั้นของ Donki เนี่ย ไปไปไป กลับกันเราไปทำธุระของเราต่อ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันนะครับ ไปครับไปครับ ไป เรียกลิฟต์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  ลงกันเถอะ เฮ้ย หรือว่าเราเดินได้วะ ไปค่ะ คุณผู้ชมของเราคือ บี หนึ่ง บี หนึ่ง เฮ้ย เรื่อง ถึงแล้ว เอาล่ะทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆของดิฉันทุกท่าน ฉันรอดแล้ว มาดูของที่ซื้อกันเถิด อันแรกนะคะเน่ปึ้ง อ้วงๆเลยอ้วงๆเลย กับ ยากิ ซุบุ นี่น่ากินเลย และมันหวานนะจ๊ะมันหวาน อีกสองนี่ กินเลยไม่รอแล้วอยากกินมาก โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องลากันแล้ว แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บายนะจ๊ะ กินเลยได้ปะหุยอยากแกะให้ดูว่ะ อืม ทำไงเดียตังก็ไม่ได้ โห มันแบบ มันหวานเลยล่ะ ทำไงให้เห็นอะโอ้โห ดูดิ คือสีมันคือใช่อ่ะ มันแบบ แกโดนฉันกินแน่ ฮึฮึไปละ บาย เจอกันคลิปหน้านะ